อ้าว สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะที่ goblackboard โอเคเฟิร์นสายแล้วค่ะ วันนี้เฟิร์นมีอะไรจะสอนด้วย ไปด้วยกันไหมคะ Let's go สำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นจะมาพูดเรื่องคำที่คนไทยเราชอบใช้กันผิดๆ นั่นก็คือคำว่า let let และ let's ที่มี s นะคะสองคำนี้มันไม่เหมือนกันนะคะ อย่าสับสนค่ะ คำว่า let คำแรกนะคะ let แปลว่า ปล่อยไปหรืออนุญาตให้ทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่น let it go let her go ปล่อยมันไป ปล่อยเธอไปนั่นเองนะ ส่วนคำว่า let's ที่มี s นะคะ แปลว่าชักชวนให้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน อย่างเช่น let's go let's do it ไปกันเถอะ ไปทำนั่นทำนี่ด้วยกันเถอะนะคะ Hey, let's break up.
No, please, don't leave me.
No, let me go.
Please, no, please.
Let me go.
Okay.
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่าง เฟิร์นหวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นขอลาไปก่อน Let's go shopping!